สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ของวันที่ 5 เดือน 7 เดือนกรกฎาคม 2565 นะครับ ก็ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอทุกๆวันเลยนะครับ เพราะว่าลาวสตาร์มีทุกวันทุกวันเลยนะครับ ออกเวลาบ่าย 3:35 นะครับ จะมานำเสนอให้ทุกวันทุกวันเลย เพื่อที่ทุกท่านจะได้รับทรัพย์รับทรัพย์รับเงินเงินเงินนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะ เมื่อวานนี้เข้านะครับ ผ่านนะ ผ่านนะครับ ผ่านผ่านผ่าน รวยๆกันนะครับ วันนี้ก็เหมือนกันทั้งเข้าบนเข้าล่างด้วยแหละวันนี้ เข้าบนเข้าล่างเลยนะครับ ก็เราก็มาเตรียมตัวชมนะครับ เตรียมกระดาษปากกาดินสอยางลบ ปากกาเตรียมสองด้ามนะครับ กันมันไม่ออกนะ จะได้ ปาทิ้งไกลๆ มาแล้วมาแล้ว ลาวสตาร์3 4 5เน้นที่4กับ5เน้นที่5นะครับ5อะไร5 6 5 7 5 8 5 9 0 5 6 4 4 7 8 4 จาม ขออภัยครับ ใครทำอะไรไม่รู้ หรือว่ามีคนบ่น 4 7แล้วนะ8 4 4 9 4 0ครบแล้ว ตัวกันล่ะครับนี่ตัวกัน3นะครับ3กัน ถ้าจะรูดนะ รูด3กับรูด5นะ รูดนะ เพราะว่าตัวกันมันชอบมา3เอาไปจัดเลยนะครับ มานี้นะ ลาวสตาร์ออกทุกๆวันนะครับก็ขอให้ ทุกท่านเฮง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 นะครับ แนวทางก็จะมาวางให้ท่านผู้ชมได้รับชมทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ